สบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับซอง Syvone CHANNEL อีกแล้ว มื้อนี้ Syvone สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง การซักวัคซีนเนาะมื้อนี้โรงเรียนซักวัคซีนให้นักศึกษาลาวที่อยู่มหาลัยเตบักที่อ่าแขวงเซินลาสสเวียดนาม ไปเบิ่งอ่านักศึกษาอีมีมีความรู้สึกเจ็บบ่ ไปเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศอยู่ในห้องหมอ Let's go. สุดใหม่สุดแปดกำลังไปสุดเก้ามาท่านผู้ชม
สุดเก้าสุดเก้ายังบ่ไปสุดเจ็ด
<laughs> กำลังไอ้น้องเฮาอันนี้สุดแปด สี่สิบห้าคน เตรียมอีออกไปไปห้องหมอ ไปเบิ่งว่า เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ
บ่เจ็บ
ตอนนี้เป็นสุดเจ็ดสุดเจ็ดเนาะ สุดเจ็ดสุดแปดกำลังออกไปท่านผู้ชม เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ
โอ้ยยุงกัดเจ็บ
สุดแปดกำลังไปสุดแปดขึ้นรถ
อีดอกบ่ได้ไหน บ่ก็สักส่งฟ้า
กำลังขึ้นรถท่านผู้ชม เอาบ่มีบนนั่งสันติ
ยืนเลย
ฮัลโหลโอ้ยสาว ขอตังค์
ยืน
ในเฮ็ดคนโคโยตี้
ตู้เขานี่ตู้มึง นี่ โอ้ยเขาจะเป็นยังไงเขานี่ตัวน้อย เขา
เต็ม
นี่ขึ้นมายืนเลยยืน
กลับโรงเรียนแล้วกลับโรงเรียนแล้วซักแล้วบ่เจ็บมือ
ยืนได้น้อย ยืนได้น้อยเรา
คนมาซักไปได้ โอ้ จะเอ อันนี้เป็นห้องหมอ คนงาม ไม่ยองบ่สิเจ็บอ่ะ
เข็มคาอยู่นี่
เจ็บน่ะ เข็มน้อยกับเข็มใหญ่อันใดเจ็บ
เข้มสำผิด
อันนี้เป็น ห้องหมอ ห้องหมอที่นักศึกษาเขาจะมาซัก ซักวัคซีน อันนี้เป็นชุดที่แปดเนาะ ทั้งหมดมีเก้าชุด เก้าชุด ชุดหนึ่งสี่สิบห้าคน อันนี้เราเป็นชุดที่แปด ยังสองชุด กำลังอีมา อันนี้เป็นอาจารย์ อันนี้เป็นชุดที่เจ็ดเด้ กำลังอีกวดกาจำนวนคน
รอถ่ายแล้วอะไรมีแต่รอ
เขาเข้าไปทางใน
เพื่อนรับเลย
เอายังรายงานเสื้อ
เออ
สามหกหนึ่ง ทำไมไม่เฮ็ดคลิปช่วงนี้
ยานเพิ่นบ่ฮู้ว่าซื้อซีวอนเนาะ
ขี้คร้านจังเลย
แน่แผล
ทำไมสวยจัง
เจืองเก้าดังเซินลา
ปีนมาทางนี้
มันน่ะ
สักเลย
มันลม
อีกแล้ว
ถ่ายคลิป เจ้าถ้วยอ่ะ เออได้เขียนใบนะท่านผู้ชม กำลังเรียนแถวอยู่ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ซักก่อนเนาะ <laughs> อันนี้เป็นท่านหมอ สุดที่เบสกำลัง กำลังไล่เข้ามา โอ้สุดเจ็ดยังบ่แล้วเนี่ย ไปเบิ่งผู้สาวสองคนนี่อันนี้เป็นผู้สาวอยู่ห้องเรา
สัมผัสหน่อย
รู้สึกแนวใดที่กำลังอี ซื้อหยังซื้อหยังผู้สาวซื้อน่ะ
ซื้อตะวันเนาะเฮ้ย
อีหยังวะอันนี้ซื้อหยังอันนี้ซื้อหยัง
สกี
ซื้อกีอยู่แขวงหยังเกาะ
อยู่ใส่หยา
อยู่ไสยะคนไสยะตังตังตังอวบๆเนาะ ย่านบ่ย่านบ่
ยานโคตรยานยานเข็ม
ย่านย่านเข้มเข้มน้อยกับเข้มใหญ่ย่านตัวใดกว่า
ยานเข็มน้อย
ย่านเข้มน้อยเนาะเข้มใหญ่แห้งคักเนาะ
เข็มใหญ่
อ้าว ไปรอทานเดี๋ยวนี้อานา กำลังรอท่าอีเขียนใบเนาะท่านผู้ชม ສຸດທີ່ແປດ ສຸດທີ່ແປດ ຫຼັງຈາກທີ່ມາอยู่ที่นี่ แล้วเรามาต่อเรียงแถวอยู่ที่นี่ เจ้าของที่ซักแล้วก็ออกไป เจ้าของที่กำลังเข้ามาก็เข้ามาท่านผู้ชม
ตอนนี้เลยเด้ตอนนี้เลยเด้
<laughs> เจ็บบ่เจ็บบ่ กำลังเรียงแถวอยู่ท่านผู้ชม
ข่าวคือสั้นแล้ว
แต่ละคนป๊อบ่แม่นง่ายกำลัง หลังจากที่มากวดสุขภาพบนนี้แล้วก็มาซักยาบนนี้ มากวดอีหยังวันนี้ กวดวัดทองหรือบ่ทองอะ คิว ยังยังหลายคนอยู่ ผู้แล่นใบก็แล่น ผู้กวดกวด ผู้ซักแล้ว นักศึกษา คนอะไร ไล่เลยแหละ เอาจับกล้องให้กูอ่ะ จับอันนี้ให้กูมา
สุดใจตั้งแต่เมื่อกี้อาจารย์ถามอาจารย์ว่ามันมันบ่ยอมเกได้ผม
สู้เรียงแถวมา
ไปเลย
เขาไปหมดเจ้า
เขาซ้ำคนนั้นเลยไป
โอ้จับจับไป
บ่เยอะเขาจะได้
สมหน้า มาซักยาเลยท่านผู้ชม หลังจากที่ซักวัคซีนแล้ว ก็บ่รู้สึกหยังเนาะ มีแต่รอยมือเบื้องซ้าย จุเลียนคิวก็ยังเรียนอยู่ รู้สึกว่ามึนๆนะ เข็มที่หนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข็มที่สองก็จะมาประมาณเดือน มึงมึงงอยเหยาอี รู้สึกแนวใด
หน่อยหนึ่ง มดกัด
ถามผู้นี้ก่อนรู้สึกแนวใด เจ็บแนวใด เจ็บหลายบ่ ผู้นี้ดู เจ็บบ่
เจ็บหน่อยหนึ่ง มดกัด
มดกัดเนาะ หลังจากที่ซักมารู้สึกว่าลอยบ่ เข็มน้อยกับเข็มใหญ่มักตัวใด ก็ธรรมดาเนาะท่านผู้ชมแบบ คือมดกัดนั่นแหละ แต่ว่าก็หลังจากที่ซักแล้วรู้สึกว่าลอยมือหน่อยหนึ่ง จะไปถามความรู้สึกแต่ละคนเนาะ แนวใด
มดกัดยังเจ็บกว่า
มีความรู้สึกแนวใดหลังจากที่เตรียมวัคซีน
มดกัดเจ็บกว่า
มักของใหญ่หรือเอ๊ะมักของใหญ่ <laughs> มักเข็มใหญ่หรือเข็มน้อย
มาเข็มธรรมดาเบื่อๆด้วยเอ้ย
อ่าโอเค ไปถามผู้นี้นี่แนวใด
แขนลอย
แค่นละ <laughs> เจ็บบ่เจ็บบ่
บ่เจ็บบ่เจ็บธรรมดา
อ่าแนวใดไอ้น้องหั่นน่ะ
ก็ โอเคอยู่
เจ็บบ่
ก็บ่ปานใดเนาะ
ส่ำมดกัดเนาะ
อือ บ่ส่ำมดกับซ้ำ
แนวใดคาดปากคือว่า
คือสิว่า
<laughs> โอนๆอยู่ <laughs> ซื้ออยู่ไส
คือว่าเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้น่ะหนัก
<laughs> อ้าวบรรยากาศของไอ้แนวใด
อ่า ก็แบบมีอาการเจ็บปวดหน่อยหนึ่ง
เจ็บบ่
แต่ก็พอทนได้ แบบมันจะแบบเจ็บๆคันๆคือตอนนั้นตัวผึ้งตัวมดกัดหั้นนะ
รู้สึกลอยบ่เดี๋ยวนี้หลังจากที่ซักแล้วรู้สึก
โอ้ นิ่งก็บ่ได้เลยแขนซ้ายสักแขนซ้าย ยกขึ้นยังก็บ่มีแรงแล้วเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นนี่อีรับบ้านบ่ได้เต้มื้ออื่นน่ะ
บ่แม่นว่าอวดหมู่จั่งซั้นนี้ หับบานมื้อต่อแขนเดียวแขนขวาเลย เพราะมันเบิ่งนี่มันเมื่อยกันมันยกขึ้นก็บ่ได้แล้วได้ใช้แต่แขนขวาแขนเดียว
โอเค โอเค ฟังไปเบิ่งรอบสองเข็มที่สองเนาะท่านผู้ชม
โดย โดย ขอบใจหลาย
แนวใด
เดือกเดือกเดือก
เดือกเดือกลักที่สี่เด้เดือกเดือกเป็นโรงหมอทหารเนาะโรงหมออยู่ศาลานี่ เป็นนักศึกษาลาว อยู่เก้าแขวง มาเรียนอยู่ศาลามื้อนี้ได้ซักวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เนาะ มาหลายชุดเติบสิบชุดชุดหนึ่งเที่ยวหนึ่งประมาณสี่สิบห้าคนเนาะนักศึกษาลาวอยู่นี่ก็หลายหลายสมควร ຈຸອັນສັກແລ້ວກໍສັกแล้วจุอันอันนั้น ຫຼັງຈາກທີ່ສັກວັກຊີນມາເນາະ ຕົວນີ້ກໍເປັນລົດມາຮັບ ແລ້ວກໍມາສົ່ງພ້ອມ ເພິ່ນບອກໃຫ້ ຫຼັงจากที่ສັກວັກຊີນໃຫ້ບໍ່ຕ້ອງກິນ ບໍ່ບໍ່ຕ້ອງເຮັດວຽກເນາະ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດວຽກໜັກປະມານສອງສາມມື້ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງກິນເຫຼົ້າກິນເບຍປະมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็เบิ่งเฮ็ดได้หรือบ่ท่านผู้ชม อืมก็ประมาณนี้ จะฝากคลิปไว้ส่ำนี้ ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามมาตลอด บ๊ายบาย.